การจุดเทียนชัยร่วมกันพร้อม จุดดวงประทีปมหามงคลเทียนชัยเล่มสุดท้ายนะ ทุกสิ่งทุกประการ ด้วย เถิด พลีมวลสารยังไม่เสกหลวงพ่อแจ้งนั้นยังขนาดนี้ แต่ถ้าพิธีพุทธองค์เทวดาประจำทิศโบสถ์ศาลาทั่วทุกทิศ นั้นเทียนมหามงคลชัย เป็นที่เรียบร้อย ส่วนทั้งสองท่านนี้ก็เป็นโยมพ่ออุ ลำดับ ต่อไป สำหรับเล่มนี้ ในการจุดเทียนชัยร่วมกันพร้อม จุดดวงประทีป มหามงคลเทียนชัยเล่มสุดท้ายณองค์เดียวในโลกก็ว่าได้ที่คนไปกราบไหว้บูชาอยากทราบว่า นั้นคือตัวแทนของพระอินทร์แปลงร่างมาเป็นตะพามเท่าพามประทานพรในการพลีมวลสารรุ่นนี้ และเหรียญเสื้อเกราะ หลังหนุมานวัดแจ้งใน ใครได้รับ เมื่อท่านทั้งหลายปักธูปหางเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ พี่โจ้พี่โจ้มาไปปักธูปหางด้วยกันพี่โจ้ใครยังไม่ได้ปักอีกพี่โจ้มา ขอประกาศลงหล่อเอามวลสารครูบาต่อจะได้เอามวลสารรวมๆแล้วก็หล่อได้คือทองเหลือทองกระเด็น ทองล้นจากการหล่อหลวงปู่ศิลาองค์ใหญ่ วันนี้มวลสารหนึ่งในนั้นคือลูกกระสุนปืนที่ใช้ สงครามจริง นี่ แล้วก็คุณไม่รู้จะพรรณนา ว่ามวลสารวันนี้ เหรียญนี้ number เก้าเก้า อ่ะตอนนี้ท่านประธานในพิธีท่านพลตรีนราธิปโปยนอก ท่านรองแม่ทัพผู้ทรงเกียรติผู้เป็นมหาอุบาสกพระมหากษัตริย์เป็นอันมาก
พญาแถนประทานมาแต่ฝากฟ้าเอามาโพดให้คนหลงคำสมมังสมปรารถนา ถ้าจากเสียดใส่คนถึงวานกันหนาก็ให้หากันทองก็ให้หาย ขาจากเสียดใส่ฝูงผีหมู่บ้านก็ให้หายขาจากเสียดใส่คนผอมจากเสียดใส่คนทุกเข็นก็เป็นเศรษฐีเป็นหาย ขาจากเสียดใส่คนถูกหายก็กลายเป็นคนรวยขาจากเสียดใส่งัวใส่ควายก็เป็นไส้ก็ขอให้เป็นไส้ของประเทศขาจากเสียดใส่เศรษฐีก็ให้เป็นหลวงเมืองเจ้าลาด ผู้ใดมีเศรษฐีลูกพ่อแจ้งนั้นประเสริฐตนเป็นมงคลเพิงพุทธคุณ สาธุ
เป็นแผ่น เข้าแม่แบบเป็นแผ่นเสร็จปั๊บก็จะเข้าเครื่องปั๊มใหญ่ นักร้องเป็นแผ่น เข้าแม่แบบเป็นแผ่นเสร็จปั๊บก็จะเข้าเครื่องปั๊มใหญ่ นักร้องมาอย่างอ่าดนตรีนะเสียงแล้ว ตาลลายสยามหาประจำเหรียญยังไม่พอนะแม่มีเพลงประจำเหรียญด้วย เป็นเพลงประจำเหรียญหลวงพ่อแจ้ง เศรษฐีลูกพ่อแจ้งปรบมือดังๆหนึ่งครั้ง เดี๋ยวจะให้สัญญาณนะ เสร็จแล้ว ก็จะแผ่หลวงพ่อแจ้งบารมีให้แจกคือนั่งกับที่ยกยกนั่งกับที่นะห้ามพลาด ครูบาจะให้อยู่ตรงไหนทองคำนำฤกษ์สามเหรียญวันนี้ ให้มีอานุภาพให้ศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดช ลูกในนามครูบามหาต่อและพระสงฆ์ทุกรูปอัญเชิญคุณบารมีแห่งหลวงพ่อแจ้งบารมียันแห่งหลวงพ่อแจ้งความศักดิ์สิทธิ์แห่งหลวงพ่อแจ้งสถิตที่ประทานพรที่เหรียญนี้ด้วยเถิด ชยันโต
ยันโต โพธิยาโมเลสากยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิสยังสุจยมังคะเล
เป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกของ
อปราชิต
ที่ปั๊มเหรียญในวัด
ปันลังเก สีเสปะทังกิโกกาเลโม ตติสุขังตาตังสุขังพลังสุขัง
สมบัติ ผู้ครองเหรียญทองคำทั้งสามเรื่อง
โส ติตังโส โนสุภโห